เอ๊ะแล้วเรายังอยากจะเป็นศิลปินอยู่อย่างนี้เหรอ นิวก็เคยเข้าไปคุยว่าอยากทำอะไรที่มันนอกเหนือจากนักร้อง
ขอเสียงปรบมือนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับของ The Bibbidi Group นะครับ
มันก็มีแหละท้อแหละ อะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยชีวิตอะไรวะเนี่ยแบบสวิงจังเลยอะไรเงี้ยก็ยังรู้สึกถึงอารมณ์ตรงนั้นได้ ในเมื่อวันนี้นิวมานั่งอยู่ในฐานะผู้บริหารแล้วอะนิวเห็นนิวมองได้ว่ามันไกลได้แค่ไหนนิวอยากจะไปนิวอยากจะพาเขาไปเหมือนที่ไม่เคยได้ไป ศิลปินของค่ายที่นิวมองไว้ก็คือมีวินัยและความมุ่งมั่นมันคือสิ่งที่เป็น identity ที่นิวมี น้องก็ต้องมีเหมือนนิว
อย่างแรกที่KruAirเห็นเลยคือ passion ในทุกๆคนที่อยู่ในค่ายนี้ค่ะ อยากจะร้องเพลงได้ดี ต่อให้เขาเป็นนักแสดงนะ แต่ว่าลึกๆเขาอยากร้องเพลงดีด้วย
เราก็แค่มา grooming เขาให้ถูกที่ถูกทางแล้วก็พาเขาไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ อันนี้คือความรู้สึก ของค่ายนิว
ความฝันของทุกคนอ่ะ มันมีพลังมาก ที่มันทำให้ ในค่ายอ่ะทุกคนได้มาช่วยกันอ่ะเพราะความฝันของเขา
นิวมีความฝันนิวก็เลยอยากจะส่งต่อความฝันนั้นให้กับคนที่อยู่ภายใต้ BIBBIDIIENTERTAINMENT ค่ะ ค่ายนี้มันแปลกนะ <laughs>